ถามถึงความความหวานเลยค่ะหวานไม่ตกนะคะกับวีอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
กี่กี่ปีแล้วนะ
ก็ มัน สอง ปีแล้วเปล่าครับ สอง ปีมั้ง น่าจะ
ประมาณสองปีเนาะ
น่า สอง ปีแล้ว
เออเป็นยังไงบ้างคะเขาบอกว่าหวานไม่ตกเลยคู่เราสองปีที่ผ่านมา
ครับ อืม ครับ ก็ ก็ดีนะครับ ดีแล้วนะ ก็ แล้วก็คบกันแบบเข้าใจกันนะครับ มันก็สบาย ไม่ต้องแบบ ไม่ ไม่เครียด ไม่อะไรครับ ก็โอเคครับ
อืม
ไม่มีปัญหา
จริงๆเราว่าคู่เราหวานไหมคะเก้า
ก็ไม่นะครับ อืม ไม่หรอก
เอาแต่มีภาพมี
ผมว่า
moment อะไรหวานตลอดนะกอดกันนู่นนี่นั่นกันตลอด
ผมก็ไม่ ผมว่ามันก็ปกตินะ ใช่ครับ อืม
เรียกว่าหวานอยู่แล้ว
อืม ผมว่าก็ปกติแหละ ผมว่ามันแค่แบบ เราแค่เป็นคนที่มีคนรู้จัก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็จับตามองกัน แต่ว่าจริง ๆ ผมว่ามันก็ปกตินะ เพราะว่าเพื่อน ๆ ผม หรือว่าคนรอบตัวผมที่ผมเห็นมันก็มีทั้งคนที่แบบ เออ ไม่ค่อยอะไรกับแฟนเงี้ย แบบว่าแบบบางคนเขาก็อย่างเงี้ยแหละ มากกว่าผมก็มี อะไรอย่างเงี้ย ผมว่า
อืม
ผมก็กลาง ๆ แหละ อืม
อ่ะจริงๆเราว่าเร็วไหมสองแป๊บแป๊บสองปีละ
เวลาผ่านไปเร็วไหม อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่
ก็ ก็ปกติอะครับ มันก็ผ่านไปเรื่อย ๆ แบบนี้แหละ <chuckles> ใช่ ๆ
อ่ะจริงถามจริงสิอย่างอ่ะตอนแรกที่เราคบกันอย่างเงี้ยก็จะมีหลายคนเนาะบอกว่าคู่เนี้ยไม่รอดหรอกโอ๊ยเดี๋ยวก็ไม่รอดหรอกคู่นี้แล้วตอนนี้มาสองปีแล้วรู้สึกไงบ้าง
อืม อืม เราก็ไม่รู้หรอก เออ เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรแบบมันจะ ไปได้แค่ไหน มันจะดีไปอย่างงี้ตลอดไหม หรืออะไรยังไง ผมว่าก็ มันก็แล้วแต่โชคชะตาด้วย แล้วก็ความพยายาม ความรู้สึกของเราหลาย ๆ อย่างครับ บวกกัน คือมันก็ไม่มีใครรู้หรอก ผมก็ตอบไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ย ว่ามันจะแบบ โอ๊ย สุดท้ายแล้วมันต้องแบบแก่ตายไปกับคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ เออ ถาม แต่ว่าเราก็ไม่มีใครอยากแบบผิดหวัง หรืออยากที่จะ เอ่อ จบความรักลง หรืออะไรอย่างงั้นน่ะครับ มันก็ไม่มีใครอยากหรอกครับ
อืม
แต่ก็เราก็แค่ทำ ทำที่ทำได้ ก็คือแค่เอาที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยให้ดีที่สุดครับ
อืมที่ผ่านมาได้เห็นคอมเมนต์ไหมคะว่าไปไม่รอดหรอก
ก็ ก็ไม่ ไม่เป็นไรครับ เขาก็มีสิทธิ์จะคอมเมนต์อะไร ผมก็คงไม่ไปฟ้องเขาข้อหาหมิ่นประมาทหรอกครับ <chuckles> แค่ แค่เขาบอกว่า คบกันไปไม่รอดหรอก ผมก็เรื่องของเขาก็ไม่เป็นไรครับ
ก็ เรียกว่าเออเฉยๆไปเพราะเรารู้ตัวเราดี
ครับ ก็ ก็ปัจจุบันมันก็ดีอยู่นะครับ ใช่ครับ
เออ
เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไร มันก็ คนเราคอมเมนต์มันก็ เป็นเรื่องปกติอะครับของ
เออ
Social Media ยุคปัจจุบันเนี้ยครับครับ
อืมจริงๆหวานขนาดนี้จริงๆมีทะเลาะกันไหมคู่เรา
มีครับ ปกติครับ ก็เถียง ๆ กัน
ใครงองแงมากกว่ากัน
ใช่ งอแงเหรอครับ ผมก็ไม่ค่อยงอแงหรอกครับ ไม่ ไม่ค่อย แต่มัน มันก็จะเหมือนแบบ ไม่ได้หมายความว่าคนที่งอแงไม่ดีนะครับ แบบบางทีมันก็ เอ่อ เขาก็มีเหตุผลของเขา เราก็มีเหตุผลของเรา อะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืมแล้วก็
อืมนั่นเอง
มีเป็นรสชาติชีวิตเนาะ
ปกติครับ ปกติครับ โอ้ ไม่ต้อง ใครทะเลาะกันแบบมีฟงมีแฟนทะเลาะกัน มันไม่ต้องกลัวแบบจะเลิกกันเพราะทะเลาะกัน มัน มันไม่ใช่ครับ
อืม
คนเรามันทะเลาะกันตลอดครับ
อืมอันนี้เห็นเห็นเรียกที่ลงที่รักหวานมากหลายคนแซวว่าหวานมากเรียกที่ลงที่รัก
ครับ ก็เรียก คือผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยพูดหรอก แต่ก็ เออ วีก็จะเรียก อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมก็จะ ก็ผู้ชายมั้งครับ ก็เลย ไม่ค่อยอย่างเงี้ย เราก็จะเล่นกับเขาแบบอื่นมากกว่า
อืม
ครับ
เขาเรียกที่รักเราเขินไหมคะ
ไม่เขินครับ
อืม
เขาเรียกครับ ผมไม่ได้เรียก
ทำไมเราไม่เรียกเขาบ้างอ่ะ
แต่เรา เราอยู่ในความรู้สึกไงครับ เรามองด้วยสายตาแบบที่รัก แต่เราอาจจะไม่ได้พูดมันออกมาแค่นั้นเอง
อืม
ครับ มัน มัน มันเป็น <tsk> เชิงของแบบ เขาเรียกอะไรอะ เชิงของคนขี้แอ๊กเฉย ๆ ครับ ไม่มีอะไรครับ
มันเขินเหรอที่เรียก
แต่จริงๆผม ผมอาจจะพูดอย่างงี้แค่ออกสื่อ จริง ๆ ผมอาจจะเรียกก็ได้ ผมอาจจะเสียฟอร์มก็ได้ครับ
อืมเคยเรียกเขาไหมที่รัก
อืม ไม่ค่อยนะครับ ผม ผม ผม
ไม่
ผมเขินอะ ผม ผมจะแบบไม่ค่อยเรียกอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยแสดงว่าก็เคยเรียก
เออ ผมก็จะชมเขาอะไรเขา อย่างงี้มากกว่า อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าไปเรียกเขาว่าที่รักเลย อะไรเงี้ย
อืม
ไม่ อืม
มันยังไม่ชินปากเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ชิน คือมัน มัน เขาเรียกอะไรอะ มันไม่ มันไม่สิ ไม่ใช่สิ่งที่เราทำอะ ครับ คืออย่างผมเงี้ย อ้าว บางคนจะเรียกแทนตัวเองว่าชื่อ ด้วยชื่อตัวเองอย่างไม่เขินใช่เปล่า แบบ เอ่อ บอลคิดว่าอย่างงู้นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมอาจจะแทนตัวเองว่าเก้าไม่ได้ ไม่รู้ทำไม ผม ผมไม่ ทำไม่ได้เลยอะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำ
อืม
ไม่ใช่สิ่งที่เราพูดอะ
อืมแต่ที่รักมันก็พูดง่ายนะเธอ
เออ อา นี่ไงครับ พี่พูดก็ง่ายไง เนี่ย นะ มัน <tsk> มันเหมือนเป็น คำที่ผมไม่ ไม่ได้พูดอะ เออ
อืมอ่ะ
อาจจะ
แต่พอวีเรียกเราว่าที่รักรู้สึกไงบ้าง
แต่รู้สึกดี รู้สึกดีครับ ดีอยู่แล้วครับ
อืมเขาเคยลองให้เราเรียกไหม
อะไรนะครับ
เขาเคยลองให้เราขอให้เราเรียกไหม
ก็ ก็เคยนะครับ ลองแล้วครับ แต่เวลาแบบให้ลองเนี่ย ผม เสียงผมจะปิ้น ๆ น่ะครับ ที่รัก เงี้ยครับ มันก็จะไม่ได้เสียอีกครับ
ทำไมอะเรายังเก๊กเหรอยังเก๊กเหรอยังวางฟอร์ม
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกล่องเสียงของผม ผมไม่สามารถที่จะพูดคำนี้ออกมาได้ครับ
ไหนลองลองซ้อมสิคะ
พอพูดแล้วมันจะเป็น ที่รัก เนี่ย เสียงผมจะเพี้ยนเลยครับ
ลายอะเราอะอะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ